หลังผ่าฟันคุดต้องดูแลตัวเองอย่างไร ผ่าฟันคุดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการที่ว่า เอ้ย แล้วหลังผ่าฟันคุดเราจะดูแลตัวเองอย่างไรดี ถ้าเราเพิ่งผ่าฟันคุดเสร็จในนาทีนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ เราต้องทำให้เลือดหยุดไหลก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราผ่าฟันคุดเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเย็บ แล้วก็จะวางชิ้นผ้าก๊อซก้อนหนึ่งให้เรากัดใช่ไหมครับ บางคนกลัวฮะ ไม่กล้ากัดแรงกลัวเจ็บ พอเราไม่กล้ากัดแรงเนี่ย ผ้าก๊อซมันก็ไม่ไปกดแผลด้วยแรงกดที่มากเพียงพอ เราก็จะเลือดมันก็จะไม่ถูกกดนะครับ คือพอแผลมันไม่ถูกแรงกดมากๆเนี่ย เลือดมันก็จะซึมออกมาเรื่อยๆๆๆๆหลังผ่าฟันคุดเนี่ยนะครับ ในช่วง 2 ชั่วโมงแรกเนี่ยมีความสำคัญมากเลย เพราะ 2 ชั่วโมงแรกเนี่ยยายังชาอยู่ ในช่วงเวลาที่ยายังชาอยู่ เรากัดผ้าก๊อซแรงๆเนี่ยเราไม่เจ็บครับ เราต้องชิงโอกาสทองตอนนี้กัดผ้าก๊อซให้แน่นที่สุด 2 ชั่วโมงให้เลือดหยุดไหลให้ได้ ถ้าเรากัดไม่แน่น พอเลือดมันไม่หยุดไหลเนี่ย เราก็จะมีเลือดซึมๆอยู่ทั้งวันเลย บางคนมีเลือดซึมๆต่อไปจนถึงตอนกลางคืน หรือรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง แผลก็ไม่หายสักทีหนึ่งครับ กระบวนการหายของแผลเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเลือดหยุดไหลนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นเราจะดูแลตัวเองอย่างไรล่ะครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าในช่วงแรกๆของการผ่าฟันคุดไปเนี่ย เรามีอาการเจ็บหรือปวดเนี่ยนะครับ เราก็ประคบด้วย โคแพ็คหรือว่าเป็นผ้าเย็นก็ได้ครับ เพื่อให้เราบรรเทาอาการปวดแล้วก็ให้เลือดหยุดไหลได้ก่อน หลังจากนั้นถ้าเรามีอาการบวมเนี่ย เราก็อาจจะประคบด้วยน้ำอุ่นนะครับ เพื่อที่จะให้อาการบวมเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะประคบอะไรพวกนี้แล้ว ยาก็จะมีส่วนสำคัญครับ ในการที่จะลดอาการปวดบวม อาการแดงของเราได้เนี่ยนะครับ คุณหมอก็มักจะให้ยาในกลุ่มที่เป็นยาแก้ปวด แล้วก็ลดอาการบวมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมียาอีกชนิดหนึ่ง เป็นยาปฏิชีวนะ เป็นยาที่ใช้ทานเนี่ยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ เพราะว่าแผลผ่าฟันคุดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ ถ้าเราดูแลทำความสะอาดไม่ดี นอกเหนือจากการทานยาแล้วเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดให้ดีนะครับ สามารถที่จะแปรงฟันได้ครับ แปรงค่อยๆบริเวณนั้น อย่าถึงกับแปรงรุนแรงจนเลือดออกนะครับ แปรงค่อยๆได้ สำหรับอาหารนะครับ อาหารเนี่ยก็งดของร้อนสักหน่อย เพราะว่าบางคนเนี่ยจะทานอาหารที่ร้อนจัดมากเลย ทานชากาแฟร้อนๆ พวกของร้อนๆก็จะส่งผลต่อการหายของแผลอาจจะทำให้แผลหายช้านะครับ เพราะนั้นก็งดของร้อนแล้วก็ของที่เผ็ดจัด ของเผ็ดจัดเนี่ยก็อาจจะมีพวกเม็ดพริกอะไรพวกนี้ฮะลงไปแทรกตามรอยแตกรอยแยกของแผลที่คุณหมอเขาเย็บเอาไว้ครับกรณีนี้มันก็อาจจะทำให้การติดเชื้อเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นอาหารนี่ก็ระมัดระวังหลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วถึงวันที่ไปตัดไหมอย่าลืมตัดไหมกลับไปตัดไหมด้วยนะครับคุณหมอก็จะได้ไปตัดไหมแล้วก็ดูซิว่าโอเคแผลผ่าฟันคุดของเราเนี่ยหายอยู่ในลักษณะของปกติไหมมีการติดเชื้อไหมอาจจะต้องมีการดูแลอะไรเพิ่มเติมไหมหรือไม่ต้องถ้าไม่ต้องเนี่ยเราก็ปล่อยให้กระบวนการหายของแผลเนี่ยดำเนินไปตามปกติ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตามปกติแล้วเนี่ยแผลผ่าฟันคุดก็อาจจะมีอาการปวดบวมอยู่ในช่วงสัก 3-5 วันหรืออย่างมากๆก็อาจจะ7วันไม่น่าจะเกินนี้นะครับแล้วก็แต่กระบวนการหายของแผลก็จะไม่ได้หายไปจบสิ้นภายใน7วันก็อาจจะมีกระบวนการหายของแผลต่อเนื่องไป 1-2 สัปดาห์นะครับหลังจาก 1-2 สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยเราก็น่าจะรู้สึกปกติแล้วครับ